สวัสดีครับวันนี้ดร.อุ๋งนะครับหนึ่งในช่องสื่อสาร Seminar for Unit Seminar pamuan นะครับวันนี้เรามาที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับพรุ่งนี้มีงานที่อำเภอศรีประจันนะครับอาจารย์เปียกท่านได้พามา ดูหมู่บ้านมังกรสวรรค์นะครับหอชมวิวศาลเจ้าพ่อหลักเมืองศาลเจ้าพ่อเสื้อเมืองนะครับพระทรงเมืองนะครับของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับโอ้อลังการมากครับ อลังการมากจริงๆ ครับคราวนี้ผมจะพาแฟนคลับขึ้นหอชมวิวนะครับ ตอนนี้ลิฟต์ ปิดดำเนินการนะครับเราจะขึ้นบันไดไปนะครับขึ้นบันไดไปหนึ่งชั้นที่หนึ่งนะครับตอนนี้ขึ้นชั้นที่หนึ่งแล้วนะ ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง ชั้นนี้จะเห็นมังกรนะเห็นมังกรไหมครับเห็นมังกร นะครับเห็นมังกรชัดเจน ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ เป็นชั้นที่สาม อันนี้ชัดขึ้นมากกว่าเก่าครับมากกว่าเดิม อันที่สาม ชั้นที่สี่ โอ้ยิ่งชัดครับ ชั้นที่สี่ ชั้นสี่ชั้นสุดท้ายแล้วครับสี่ชั้น ดูบรรยากาศ เป็นยังไงบ้างครับ ทัศนียภาพนะครับ โอ้โหสวยงามมากเลยนะครับ แสง อาทิตย์ มาดูฝั่งนี้มั่ง <laughs> นี่ผมกำลังเดินอ้อมนะครับเดินอ้อมในส่วนของหอ ที่เห็นจุดดำๆนะครับก็คือรูปปั้นพระเสาหลินกำลัง มีกรมยุทธ์ต่างๆนะฮะ หลังป้ายศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรีนะครับ เห็นป้ายเล็กๆนิดนึงนะครับตรงนั้น โอ้ จุดนี้นะครับเป็นเทพเจ้าต่างๆนะครับ ในส่วนของ ความสวยงามนะครับโอ้ครับวันนี้ได้เที่ยว ด้วยทำงานด้วยวันนี้เที่ยวด้วยทำงานด้วยทำบุญด้วยนะครับตรงนี้ มีเทพเจ้าโชคลาภที่ผม ทำภาพนิ่งเมื่อสักครู่ครับนั่งเสือมาด้วยนะครับ ไปดูระฆังใหญ่เนาะนะครับ ไปดูระฆังใหญ่กันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เคาะระฆังก่อนเคาะระฆังครับ เคาะระฆัง เลิศเลิศเลิศครับเลิศจริงๆวันนี้ นะระฆังมหามงคลครับ เราเนี่ยประวัติของระฆังมหามงคล